สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องเขียนนะคะ เป็นเครื่องเขียนราคาเบาๆ แค่1บาท9บาทเท่านั้นเองค่ะ มีทั้งหมด9ชิ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะ เป็นสติ๊กเกอร์ลายสัตว์ต่างๆค่ะ ราคาแผ่นละ1บาทเท่านั้นเองนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะคะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบเซตลายเด็กผู้หญิงค่ะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ ในเซตหนึ่งจะมี 40 ชิ้นค่ะ เนื้อสติ๊กเกอร์จะเป็นเหมือนกระดาษของวาชิเทปนะคะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ค่ะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบเซตนะคะ ใน1เซตจะมี3แผ่นค่ะ เซตหนึ่งราคาแค่1บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ น่ารักแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ น่ารักแล้วก็น่าใช้มากๆค่ะ ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องพลาสติกแบ่งช่องสำหรับใส่ของค่ะ อันนี้ราคา1บาทเท่านั้นเองนะคะ ลองแกะดูที่ด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวพลาสติกค่อนข้างบางค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ เทียบกับราคา1บาทก็ถือว่าคุ้มค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอค่ะ อันนี้ปอยซื้อตอนโปรโมชั่นวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ ราคาใบละ1บาทเท่านั้นเองค่ะ จะมี2ทรงนะคะ ทรงนี้จะเป็นแบบมีก้นค่ะ ส่วนทรงนี้จะเป็นแบบแบนๆนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ปากกาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสายชาร์จมือถือค่ะ เป็นสายแบบ Type C นะคะ เป็นสีชมพูหวานๆน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคา9บาทค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นซิลิโคนถนอมหัวปากกา Apple Pencil นะคะปอยเลือกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ในห่อหนึ่งจะมี 8 ชิ้นนะคะ ราคา 30 บาทค่ะ สีเขียวมิ้นท์น่ารักมากเลยนะคะ ปอยจะลองใส่กับ Apple Pencil ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ที่หัวปากกาแบบนี้นะคะ ใส่แล้วก็ดูน่ารักมากเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นแบบกล่องบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปไม้ค่ะ หนีบเป็นกระดานดำเอาไว้นะคะ เอาไว้สำหรับใช้ชอล์กเขียนค่ะ แล้วก็หนีบที่โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เป็นของยี่ห้อ The Wood Tail ค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ อันนี้ราคา 34 บาทค่ะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นกล่องใหญ่ที่สุดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นแก้วน้ำลาย Little Twin Star ค่ะ สีหวานน่ารักมากเลยนะคะ เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบหลอดค่ะ เป็นสีม่วงพาสเทลกับชมพูพาสเทลนะคะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ อันนี้ราคา 59 บาทนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ